เกิดอะไรขึ้น
พวกมันทำอะไรเลเลยากับน้าเลนันทา
นี่เอล่ะเอล่ะอย่านะอย่าออกไปเลย มันอันตราย
เอล่าไม่ต้องห่วงหรอก เราสัมผัสได้ว่าเจ้าหญิงมินพยูอยู่ที่นี่
จริงของแพมนะ
ไปไป อย่าตายเลยฮะ
เจ้าหญิงมินพยู
แพมแพม เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เจ้าหญิง เจ้าหญิง
แพม เป็นอะไรหรือเปล่า
เจ้าหญิงไปแล้ว แล้วเจ้าหญิงก็โกรธเราด้วย
เอล่าอย่าเข้าไป
เอล่า
ใจเย็นๆสิ ถ้าเข้าไปตอนนี้โดนข้อหาบุกรุกแน่ และอีกอย่างถ้าญาติอยู่เป็นไรขึ้นมาพวกเราซวยทั้งหมด เราจะถูกหาว่าเป็นคนร้าย
จริงของโทนี่นะ เราว่าเอล่าอย่าเข้าไปเลย คือ เราสัมผัสได้ถึงความโกรธแค้นพยาบาทของเจ้าหญิงนะ
แต่เมื่อกี้แพมบอกว่าเจ้าหญิงไปแล้วนี่ แสดงว่าผ้าต้องอยู่ที่องสุรี
เอล่ารู้จักด้วยเหรอ
รู้ องสุรีเป็นคู่มั่นของเลเลยาแล้วเลเลก็เคยหลอกเราไปให้พ่อมันปล้ำ
เป็นพี่น้องกันทำขนาดนี้เลยเหรอ
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเลเลทำลงได้ยังไง แต่มันก็เกิดขึ้นไปแล้วแล้วเราก็ไม่อยากพูดถึงมันอีก นาเลทจี ไป นาเลทจี
เอล่ะ นี่เกิดอะไรขึ้น
คือ
มีอะไรกันเนี่ย ไหนบอกความจริงมาให้น้าฟังให้หมดสิ
เรื่องที่เลเลทำกับเอลา เอลายังพอทนได้นะคะเพราะไหนๆเรื่องมันก็ผ่านมาแล้ว แต่ถ้าเลเลเอาลุนตยาของคุณเทียดไป เอลายอมไม่ได้เด็ดขาดค่ะ
ถึงน้าจะอยากให้เป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดกัน ถ้าเอรายืนยันว่าเรเลเป็นคนขโมยของไป น้ารับปากว่าจะจัดการทุกอย่างให้ รวมถึงเรื่องที่เลเลหลอกเอลาไปให้อูซอด้วย ต่อให้เลเลเป็นลูก ถ้าเลเลทำจริง เลเลก็จะต้องได้รับโทษ ทั้งจากน้าและทางกฎหมาย เอล่ะก็เหมือนลูกสาวของน้าคนหนึ่ง ถ้าเลือดในอกของน้ามันเลว น้าก็พร้อมที่จะตัดมัน
ระวังนะ นี่ไหวไหมแพม
เราไม่เป็นไรจริงๆ นอนพักสักเดี๋ยวก็คงดีขึ้น
งั้นแพมพักผ่อนนะ ถ้ามีอะไรก็เรียกเราได้เลย
พักผ่อนนะ
เมื่อกี้พวกมันต้องเห็นอะไรแน่ๆ หรือว่าจะเป็นผู้หญิงคะ เทพที่คุ้มครองเลเลที่ตามมาจากบ้านคุณเทียน เทพที่คุ้มครองฉันกับแม่ ไม่ปล่อยให้แกทำอะไรเราสองคนแม่ลูกแน่
หุบปาก น่ารำคาญ อยากกินลูกปืนหรือไงเฮ้ย ขับรถภาษาอะไรวะคอเกือบหักแล้วเนี่ย
มีคนยืนขวางอยู่บนสะพานครับนาย
ก็ชนมาเลยเดี๋ยววะ
เฮ้ย หายไปไหนก็ไม่รู้ครับนาย
อะไรอีกวะไหนคนยืนขวางหน้ารถของมึงอะฮะ
เออเมื่อกี้ผมยังเห็นอยู่ตรงนี้เลยครับนาย หรือว่า จะเป็นผีเจ้าหญิงอย่างที่ไอ้ชัยมันพูด
เทพ เทพที่คุ้มครองเราสองคนแม่ลูกไงคะ
เทพงั้นเหรอ
ใช่เทพ
โอ๊ยปล่อย
มีเทพคุ้มครองใช่ไหม ฉันอยากรู้เหมือนกัน ว่าเทพของเธอจะช่วยอะไรเธอได้ไหม
ปล่อย ปล่อยลูกฉันเดี๋ยวนี้นะแกจะทำอะไรลูกฉัน
ไป
แม่ อีชั่ว ลูก ลูกเล่ เล่
เอารูปสยากับภาพโบราณมาให้ฉัน ไม่อย่างนั้น แกสองคน ได้ตายเป็นผีเฝ้าที่นี่แน่ ผีหน้าไหนก็ช่วยแกไม่ได้เรียกมาเลยดิเรียกมา
ไม่มีทาง จะให้เป็นตายหลายดียังไง ฉันก็ไม่มีทางเอาลุตยาให้คนอย่างแก
งั้นแกสองคน ก็ไปลงนรกซะ
อย่า อย่าทำนะเพคะ อย่านะคะ
เฮ้ย มึงช่วยกูซิ หันไป
อย่านะคะ อย่าทำนะเพคะ อย่า
มึงคิดเหรอ ว่ามึงจะทำอะไรกูได้อะ มึงเข้ามา มาเลย มึงเข้ามาเลยวะ
ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวหรือยำชั่วช้าเพียงใด ทำไม ต้องถูกลงโทษทัน เหยียบศักดิ์ศรี